เกมลองให้นะครับพามาลองโปรเจคเตอร์ที่ต้องบอกว่าดีที่สุดตั้งแต่ที่เราเคยลองมาเลยนะครับคือราคาเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ราคาแบบตัวราคาประหยัดแหละแต่บอกเลยว่ามีแล้วเนี่ยเรียกว่าไม่ต้องเข้าโรงหนังอีกเลยก็ว่าได้ความสว่างเนี่ยขึ้นไปได้สูงถึง สองพันหกร้อย ANSI Lumen นะครับเรียกว่าสว่างสู้แสงได้อย่างตอนนี้ที่เราเปิดอยู่เนี่ยอันเนี้ยคือไม่ต้องมืดสนิทมันก็ยังพอดูได้อรรถรสในระดับหนึ่งเลยนะส่วนสีสันเนี่ยอันนี้ก็จัดมาเต็มนะครับและยังสามารถปรับสีเนี่ยให้เข้ากับตัวของผนังได้ต่างหากถ้าผนังเป็นสีฟ้าก็จะมีการปรับให้เหมือนกับ white balance เนี่ยให้มันตรงขึ้นกว่าเดิมได้ส่วนความคมชัดเนี่ยอันนี้จะมาเป็นระดับ โฟร์ เค สามารถขยายได้กว้างสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นิ้วและนี่ก็คือ BenQ GP ห้าสองศูนย์ ครับโปรเจคเตอร์ตัวจี๊ดที่ต้องบอกว่าถ้าใครเคยใช้แต่โปรเจคเตอร์ราคาประหยัดแบบราคาไม่ถึงหมื่นหมื่นนิดๆอะไรมานี้เนี่ยบอกเลยว่าจะรักโปรเจคเตอร์ขึ้นอีกมากแล้วมันก็ยังใช้งานได้ง่ายกว่าโปรเจคเตอร์หลายๆตัวเลยจริงๆโดยสเปคของ GP ห้าสองศูนย์ เครื่องนี้นะครับนอกเหนือจากที่ได้บอกไปแล้วนะอันนี้จะมีที่น่าสนใจอื่นๆอีกเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแหล่งกำเนิดแสงครับโดยตัวแหล่งกำเนิดแสงครับอันนี้จะใช้เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับแล้วก็เรื่องขอบเขตสีเนี่ยตัวนี้จะทำได้เป็นที่ เรค เจ็ดศูนย์เก้า นะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วน Native Contrast เนี่ยอันนี้จะอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ต่อ หนึ่ง มีลำโพง สิบสอง วัตต์ สอง ตัวนะครับรองรับ Wi-Fi หก แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดสอง ระบบปฏิบัติการเนี่ยอันนี้จะมาเป็นตัว Google tv Built-in มาให้เลยเรียบร้อยไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับแล้วบอกเลยว่าตัวนี้ลื่นกว่าเลยตัวที่เราเคยลองใช้มาเลยนะและอีกอันหนึ่งที่ผมว่ามันก็เป็นจุดเด่นของตัวนี้เหมือนกันนะน่าจะเป็นที่เรื่องของการปรับค่าต่างๆเนี่ยที่ทำแบบอัตโนมัติทุกอย่างแถมทำออกมาได้ดีแล้วก็เร็วมากๆด้วยนะครับอ่ะทีนี้เราไปทดสอบกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากที่เรื่องของแสงกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราลองเอาตัวเครื่องนะครับไปลองใช้ในสภาพแสงต่างๆกันดูเนาะว่าตัวนี้เนี่ยจะยังสามารถใช้งานได้ดีขนาดไหน
จุดเด่นของเครื่องนี้ก็คือเรื่องของความสว่างอะเนาะเราเลยจะเอาโปรเจคเตอร์อีกตัวนึงเนี่ยที่ราคามันจะประหยัดหน่อยครับแต่ว่าสเปคมันก็จะสว่างน้อยกว่าสามเท่าเนี่ยมาวางเทียบให้ดูกันด้วยนะครับ
ซึ่งอันนี้เราก็จะลองไปใช้ทั้งในห้องที่มืดสนิทนะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มระดับขึ้นมาเรื่อยๆคือก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นโปรเจคเตอร์ตัวที่มันมี ANSI Lumen ต่ำๆเนี่ยอันนี้ไม่รอดแต่ตัวนี้ยังเห็นอยู่นะครับ ส่วนเรื่องขอบเขตสีที่ เรค เจ็ดศูนย์เก้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่าคือมันอาจจะยังไม่ได้ไปสุดนะครับเพราะว่าเอาจริงเนี่ยมันควรดันขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะแต่เท่าที่เราลองดูเนี่ยก็ถือว่าน่าพอใจในระดับหนึ่งนะครับคือสีเนี่ยมันก็อิ่มแล้วก็ดีมากๆแล้วในแต่ละคอนเทนต์ที่เราได้ลองเล่นมาดูนะและนี่เพื่อนๆลองดูนะครับคือ โฟร์ เค กับ Full เอช ดี เนี่ยคือตอนแรกที่เราดู Full เอช ดี ก็นึกว่ามันก็โอเคแล้วนะแต่พอเอาไปลองวางเทียบกันมาวางซ้อนกันแบบใกล้ๆกันอย่างนี้จริงๆเนี่ยโอ้โหคุณภาพมันต่างกันแบบคนละเรื่องกันไปเลยจริงๆยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นจอใหญ่ๆแบบนี้แล้วดูใกล้ๆอย่างเงี้ยมันจะยิ่งเห็นเนาะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็น โฟร์ เค เนี่ยมันจะยังไม่ค่อยเห็นตัว Megapixel เท่าไหร่แต่ว่าพอเป็น Full เอช ดี เนี่ยมันจะค่อยๆเห็นเป็นรายละเอียดเหล่านี้เนี่ยขึ้นมาชัดขึ้นกว่าเดิมเยอะมากยิ่งเทียบกันเนี่ยยิ่งชัดสุดๆกันไปเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปลองวางเทียบกับทีวีเนี่ยคือด้วยความที่ทีวีเนี่ยเขามีแหล่งกำเนิดแสงที่เป็นตัวเขาเองนะครับมันก็เลยอาจที่จะได้เรื่องของสีเนี่ยมาแบบเต็มมากกว่าแล้วก็ยังอาจจะยังดูสดกว่าเล็กน้อยนะครับรวมถึงเรื่องของ contrast นะครับที่ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดูเนี่ยมันอาจจะแบบดูจิ๋วๆนิดนึงเป็นห้าร้อยสามสิบเอ็ดต่อหนึ่งเนาะโดยพวกเหล่าทีวีเนี่ยอันนี้คือเขาไปพูดกันอยู่ที่หลัก หนึ่งแสน หลักหนึ่งล้านกันแล้วแต่ตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ห้าร้อยกว่านะครับแต่ถามว่ามันดูแย่มันดูแบบเฮ้ยทำให้แบบมันขาวๆมันโพลนๆอย่างนี้หรือเปล่า
รวมๆเนี่ยก็คือเรียกว่าใกล้เคียงกับไปดูหนังในโรงมากๆอะนะ คือถึงขนาดที่ว่าน้องบางคนมาดูแล้วเนี่ยบอกว่าดีกว่าไปดูในโรงซะด้วยซ้ำ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปลองฟีเจอร์ที่เขาบอกว่ามันสามารถปรับสีของตัวภาพเนี่ยตามพื้นหลังที่ฉายดูนะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเราไม่ได้มีเป็นผนังสีอื่นนอกเหนือจากสีขาวนะก็เลยจะลองฉายลงบนกระดาษสีแบบนี้ดูนะครับแล้วก็ลองดูว่ามันจะมีความแตกต่างไปเป็นยังไง
ซึ่งก็จะมีพื้นหลังมาให้เราเลือกเลยนะครับว่าบ้านใครสีอะไรแต่ก็จะเป็นสีอ่อนๆแบบพาสเทลพาสเทลหน่อยนะถ้าเขียวแบบ green screen ของเราแบบนี้เนี่ยก็จะดูเพี้ยนๆไปเลยนะ
ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยคือมันมีการแก้ไขสีเนี่ยให้เห็นได้ค่อนข้างที่ชัดเจนแหละแต่ถามว่ามันต่างไปแบบโอ้มันแก้จากกลายเป็นฟ้ากลายเป็นขาวอะไรประมาณนี้เลยได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้มันก็ไม่ได้นะครับคือถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะได้คอนเทนต์ที่มันดีที่สุดได้สีสันตรงที่สุดเนี่ยอันเนี้ยก็ควรจะต้องไปฉายบนพื้นที่เป็นสีขาวรวมถึงใช้เป็นตัวฉายโปรเจคเตอร์เลยเนี่ยอันเนี้ยก็จะได้คุณภาพที่โอเคที่สุดนะ ส่วนสเปคอื่นที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวเครื่องตัวนี้ที่เราขอ test ให้ดูกันเพิ่มเติมนะครับอันแรกเลยก็คือเรื่องของระยะที่ใกล้ไกลที่สุดที่ตัวเครื่องตัวนี้สามารถฉายได้นะครับ
ตัวนี้เนี่ยสามารถฉายได้ใกล้สุดอยู่ที่ สี่สิบ เซนนะครับก็จะได้ขนาดหน้าจอที่ สิบเจ็ด นิ้วแต่ถ้าเราอยากจะดูที่จอขนาด ห้าสิบ นิ้วเนี่ยระยะห่างจากจอก็อยู่ที่เมตรสามสิบ หรือถ้าเกิดว่าจะฉายเต็ม แปดสิบ นิ้วเนี่ยอันนี้ก็จะใช้ระยะห่างอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรนะครับหรือถ้าเกิดว่ามีพื้นที่กว้างสัก ห้า เมตรเนี่ยอันนี้ก็จะฉายให้ใหญ่สะใจ หนึ่งร้อยแปดสิบ นิ้วไปได้เลย
ส่วนเรื่องตัว Keystone ตัวนี้เนี่ยที่บอกว่ามันฉลาดมันฉลาดขนาดไหนนะครับคือด้วยความที่อย่างที่เห็นนะว่าเขาจะมีเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับเป็นทั้งเซ็นเซอร์ทั้งกล้องเนี่ยอยู่ทั้งหมดอยู่ห้าตัวด้วยกันด้านบนสองแล้วก็ด้านหน้าอีกสามนะครับไอตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่โดนเอามาใช้เพื่อทั้งปรับแสงทั้งปรับตัว Keystone ตัวนี้เนี่ยแหละนะครับ โดยที่ตัวเขาเองเขาจะค่อนข้างมั่นใจในเรื่องของความเร็วในการปรับมากๆซึ่งก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าไม่ต้องมานั่งซูมเข้าซูมออกมาคือ เสร็จแล้วนะครับเราก็แม่นยำมากโดยตัวที่ผมว่าเฮ้ยมันเจ๋งเจ๋งมากๆเลยนะน่าจะเป็นที่ถ้าเราเปิดยิงไปจากด้านข้างเนี่ย บนบนผนังมันยังสามารถทำให้เนื้อหาที่แสดงออกมาได้เนี่ยอันเนี้ยปรับให้มันกลายเป็นแบบตรงๆเป็นเหมือนกับเป็นระนาบเดียวอย่างนี้เนี่ยได้อย่างถูกต้องเลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นข้อดีมากๆสำหรับใครที่มีพื้นที่จำกัดที่แบบอ่ะคือจะวางไว้ตรงกลางจะวางไว้ตรงไหน ก็ยาก แต่นี่คือเราไปวางไว้บนหลังตู้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็สั่งให้มันฉายลงมา คือมันก็จะสามารถปรับ keystone ทุกอย่างให้มันตรงแล้วก็เล่นภาพได้คุณภาพที่ดีต่างหาก คือแบบอันนี้ผมว่า เป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากๆนะครับ แล้วสำหรับพอร์ตต่างๆที่เขารองรับนะครับ คือตัวนี้เนี่ยก็คือจะมี Type C อยู่ หนึ่ง พอร์ตด้านหลังนะครับ รวมถึงจะมี Type A สอง แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง อีก สอง นะครับ ซึ่งตัว Type C เนี่ยอันนี้เราสามารถที่จะเสียบเข้ากับตัวเครื่องเล่นเกมนะครับ อย่างตัว Nintendo Switch หรือว่ามือถือขึ้นไปทำการ cast ขึ้นไปบนตัวของโปรเจคเตอร์เนี่ยได้เลย แล้วก็ยังสามารถทำการชาร์จไปที่ตัวอุปกรณ์ของเราได้อีกด้วยนะครับ คืนนี้ก็จะได้ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะเล่นไปใช้ไปเนี่ยมันจะแบตหมดหรือเปล่า ซึ่งแต่ว่าคนที่เอาไปเล่นตัวของ Nintendo Switch เนี่ยอันนี้คือเขาค่อนข้างที่จะประทับใจนะว่าเฮ้ยมันไม่ delay เราก็แสดงภาพแสดงผลต่างๆเนี่ยได้โอเคมากๆเลยนะครับ ก็เรียกว่าน่าจะเหมาะสำหรับใครที่อยากจะเอาไปเล่นเกมที่แบบเป็นเกม Family เกมปาร์ตี้อย่างเงี้ยเนี่ยเราก็ได้จอใหญ่ๆเล่นอย่างนี้ผมว่ามันสุดๆเลย ส่วนเรื่องการเชื่อมต่อครับตัวนี้เนี่ยก็จะรองรับตัว Wi-Fi หก ซึ่งเท่าที่เราลองเชื่อมต่อดูเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ตัว Bluetooth ห้าจุดสอง นะครับที่มาด้วยเนี่ยอันนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้เช่นเดียวกันครับ ลองเชื่อมต่อกับลำโพงต่างๆ หรือว่าหูฟัง ถ้าเกิดว่าต้องการจะดูปั๊บแล้วก็ไม่ต้องการจะกวนคนอื่นใส่เป็นหูฟังครอบไปเลยอย่างนี้เนี่ยอันเนี้ยก็สามารถเล่นได้ไม่มีเสียงดีลง delay แต่อย่างใดนะครับ ส่วนที่บอกว่าไม่ต้องการใส่หูฟังเนี่ยอันนี้มาเล่นจาก speaker ของตัวเขาเองเลยเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้ลำโพงเขาดีใช้เล่นนะ โดยตัวสเปคมันเองเนี่ยคือมาเป็นลำโพง สิบสอง วัตต์ใช่ไหมมาเป็นคู่หนึ่งแต่ว่าในเรื่องของเสียงเนี่ยคือมามันไม่ได้แบนมันไม่ได้แบบเอ่อรู้สึกไม่มีมิติแต่อย่างใดเลยนะครับ คือนั่งฟังเล่นภาพยนตร์ต่างๆ แต่ละเรื่องที่แบบว่าเป็นหนังแอคชั่นเสียงมีเบสแบบนี้เนี่ยเขาให้มาเต็มอยู่นะ คือถ้าเกิดว่าจะเล่นตัว จี พี ห้าสองศูนย์ ตัวนี้เนี่ยโดยที่ไม่ซื้อลำโพงเพิ่มส่วนตัวผมถือว่าให้ผ่านนะครับ คือต้องบอกว่าตอนที่เราลองพวกลำโพงจากโปรเจคเตอร์ราคาหมื่นกว่าๆเนี่ยตอนนั้นเราก็นึกว่าเฮ้ยเออมันก็โอเคแล้วนะ แต่พอลองเทียบกับตัวนี้ดูเนี่ยโอ้โห มันต่างขึ้นไปได้อีก แล้วถ้าเกิดว่าไปเทียบกับทีวีเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่าคือเสียงเขา สู้กับพวกทีวีราคาใกล้ๆกันเนี่ยอันนี้ผมว่าสู้กันได้อยู่นะ และทีนี้มาถึง part ที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของ OS เนาะตัวนี้เนี่ยคือมาเป็นตัว google tv นะครับอย่างที่บอกไป แต่ว่าตัวที่ผมว่ามันเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยเนี่ยน่าจะเป็นที่เรื่องของความเร็วในการโหลดในการใช้งานต่างๆเนี่ยคือผมว่ามันเร็วแล้วก็ลื่นกว่าหลายๆตัวที่เราใช้งานมาเลยนะ ซึ่งแน่นอนว่าพอเป็น google tv เนี่ยแอปสตรีมมิ่งต่างๆก็มาครบนะครับ รวมถึงพวกของ True Vision นะครับ หรือว่า Monomax ใครต้องการที่จะไปดูบอลดูอะไรพวกนี้เนี่ย อันนี้ก็สามารถที่จะกดเอามาฉายดูได้เลยทันที ส่วนเรื่องของการแชร์หน้าจอขึ้นไปใช้งานอยู่บนโปรเจคเตอร์เนี่ย อันเนี้ยเขาก็จะมีเป็นแอปที่ทำให้ใช้งานได้อยู่ครับ อย่างอันนี้ก็จะมีที่ให้โหลดเลยเนี่ยก็คือจะเป็น Screen Sharing for iOS นะครับ แค่กดเข้ามาใน Screen Mirroring ก็จะมีแสดงชื่อของโปรเจคเตอร์นี้ขึ้นมานะครับ แค่กดปุ๊บ มันก็จะไปปั๊บแล้ว ส่วน Android เครื่องอื่นๆที่รองรับ Google Cast เนี่ย อันนี้ก็สามารถกด Cast ขึ้นไปได้ง่ายๆเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นของ Samsung เนี่ย อันนี้จะมีวิธีเพิ่มเติมนิดหน่อยก็คือต้องไปเปิด Chromecast Support ใน Smart View Labs ก่อนนะครับ ถึงจะ search หาตัวเครื่องเนี่ยเจอนะ ทีนี้เรื่องของการติดตั้งนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ว่าคือด้วยความที่มันสามารถที่จะปรับ Keystone ได้เก่งมากๆเนี่ย คือจะไว้ซ้ายไว้ขวานิดๆหน่อยๆเนี่ย อันนี้มันก็พอที่จะรองรับได้นะครับ แต่ว่าด้วยตัวของเขาเองเนี่ย อันนี้ก็คือจะมีรูให้สามารถที่จะหมุนติดตั้งเข้ากับขาต่างๆได้เนี่ย ก็มีทั้งด้านบนด้านล่าง แล้วก็ด้านหลังก็ดูจะมีด้วยครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าเถอะว่าใครต้องการจะไปตั้งท่าไหนทำเป็น home theater จะวางไว้ด้านบน ติดด้านบน วางไว้ที่ด้านล่างอะไรมาเนี้ย อันนี้คือเขารองรับได้ทั้งสิ้นเนาะ ก็เรียกว่าเป็นโปรเจคเตอร์ที่พร้อมที่สุดตัวหนึ่งแหละนะครับ แต่ก็ด้วยราคาของเขา มันก็ควรจะต้องทำได้ประมาณนี้แล้วหรอมั้งนะครับ ก็ยังไงตรงนี้ลองให้ครบจบเรียบร้อยนะครับ ก็คิดว่าถ้าโดยสรุปเลยผมว่าก็เป็นโปรเจคเตอร์ที่ดีแล้วก็น่าใช้มากๆตัวหนึ่งแหละ ก็เถิดว่าใครที่กำลังพิจารณาอยากที่จะหาเป็นทีวีเป็นโปรเจคเตอร์เพื่อเอาไปใช้เป็นการดูหนัง ดูคอนเทนต์ต่างๆ แบบเต็มอิ่มได้อรรถรสจริงๆเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็เป็น option หนึ่งแล้วกัน ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเพิ่มเติม อยากจะพูดคุยตรงส่วนไหนเนี่ยก็ในคอมเมนต์เช่นเดิมนะครับผมแล้วก็ครั้งหน้าเราจะมีอะไรมาลองให้อีกเนี่ยก็รอติดตามกันได้นะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ